สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางมัดรวมสี่ลาวนะคะ ก็จะมีลาวสตาร์ ลาว Vip ลาวสามัคคี Vip ลาวสตาร์ Vip นะคะ ของวันที่ สิบสอง เดือน สิบ สองห้าหกสี่ มาแบ่งปันจ้า ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องค่ะ วันนี้นะคะตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นวันนี้แอดจะให้เด่น เด่น แปดค่ะ แปด สอง หนึ่งนะคะ ส่วนตัวรองนะคะ ตัวรองก็จะเป็นศูนย์ เก้า เจ็ดค่ะ ส่วนสายวิ่งสายรูดนะคะ สายวิ่งสายรูดวันนี้แอดให้ที่แปดนะคะ แปด สอง แปด สอง เจ็ดนะคะ ถ้าใครไม่ชอบ แปด สอง เจ็ด นะคะ ก็ลองเอาตัวเด่นตัวอื่น ตัวรองตัวอื่นนะคะ ไปวิ่งไปรูดไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ส่วนตารางวันนะคะ ตารางวันก็จะมี แปด สอง สี่ ศูนย์ หก เจ็ด หนึ่ง ห้า นะคะ สามารถจับคู่ในตารางกำลังวันได้เลยค่ะ หรือว่าเอาตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นตัวรองนะคะ มาจับใส่ในตารางกำลังวันได้นะคะ ส่วนสองตัวบนล่างนะคะ สองตัวบนล่าง วันนี้ก็จะมี ขอเปลี่ยนปากกาเป็นสีน้ำเงินนะคะ ก็จะมีหนึ่งห้านะคะ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด กล้องก็ไม่ค่อยดีค่ะเพื่อนๆจ๋าไม่ค่อยชัดเลยค่ะ สองหก แล้วก็จะเป็น แปดสองนะคะ ศูนย์สี่ สามเจ็ด ห้าเก้า แปดสี่ สำหรับชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี เก้าสอง หนึ่งสาม สองสี่ ห้าเจ็ดค่ะ กันเบิ้ลตัวหนึ่งนะคะ หกหกค่ะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ชอบค่อยตามค่ะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ส่วนตัวที่แอดจะเน้นให้นะคะ จะมีหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สองหก แปดสองนะคะ แล้วก็จะเป็นแปดสี่ค่ะ ศูนย์สี่นะคะ ชุดกันก็จะมีหนึ่งสามกับ ห้าเจ็ดค่ะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเด้อ ขอให้เพื่อนๆนะคะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องค่ะ หยิบจับแนวทางไปเป็นแนวทางนะคะ หยิบจับตัวเลขไปเป็นแนวทางไหนก็ขอให้มีโชคนะคะ มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ